สวัสดีครับ อันนี้ก็ เป็นคลิปจะมาพูดถึงเรื่อง เครื่องนี้นะ เครื่อง PC Handheld นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือ อาร์ โอ จี เนาะและอีกตัวหนึ่งของผมก็ตอนนี้ก็กำลังอัดคลิปอยู่ ตัวนี้ ขึ้นอยู่ใน Steam เอ้ย อันนี้อันนี้ผมเล่นบน Steam นะ ก็คือ Steam เนี่ยไม่แน่ใจว่าจัดอยู่ใน PC Handheld หรือเปล่า แต่ว่ามันก็เล่นเดสก์ท็อปเล่นอะไรต่างๆได้เหมือนกันในระบบของ Linux นะ ผมก็ค่อนข้างใช้ Linux แล้วก็ อ่าตัวเนี้ย ก็คือตัวเนี้ย ประเด็นคือตัวนี้เนาะ ตัวเนี้ยคือเขาบอกว่าแบตหมดไว แบตหมดไวเนี่ยเราเราไม่ต้องไปคิดอะไรอะไรมากนะ แบตหมดไวผมใช้ power bank ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นขนาด วัตต์ที่ใช้อยู่ก็ประมาณ แป๊บนึงนะ ผมดูก่อน น่าจะเป็นตัว สองหมื่น แอมป์นะ สองหมื่น แอมป์ขนาด หกสิบห้า วัตต์ ตัวเนี้ยใช้อยู่นะ แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันจ่ายไฟได้แค่ ยี่สิบห้า วัตต์ ซึ่งเราพกไอตัวเนี้ยเครื่องนี้กับตัวเนี้ยไปเล่นน่ะ เล่นเกม พี ซี อ่ะนะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ เพราะขนาด สอง สองหมื่น มิลลิแอมป์แล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงถามว่าคุ้มไหมก็คุ้ม เอานี้แล้วกัน แล้วก็ไอตัวเนี้ยผมไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไออะไรนะ ไม่ได้เล่นเกม พี ซี นะ ตัวนี้ผมเอาไว้เล่นเครื่อง Emulator เพราะว่าจอมันใหญ่ด้วย ตัวเนี้ยผมไม่ต้องผมไม่จำเป็นต้องพก ไม่จำเป็นต้องพกไออะไรนะ ไอตัว power bank ไปผมก็อยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แต่ตัวนี้ก็เช่นกัน ถ้าเราไม่เล่นเกม พี ซี เนี่ย ถ้าผมไม่เล่นเกม พี ซี เนี่ย ก็อยู่ได้ประมาณหลายชั่วโมงเหมือนกันนะ ก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะ มันอยู่ที่เราเอาไปเล่นอะไรแค่นั้นเอง คือซึ่ง ถามว่า PC Handheld คุ้มไหมคุ้ม ในในณเวลานี้นะ คือว่า PC Handheld ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่า Android ที่เป็นแบบ Emulator เนี่ย ราคาเท่ากัน เอ่อ Switch บางอันยังเล่นไม่ได้ เกมบางเกมนะ แล้วก็ไม่สามารถรัน Play สาม ได้ แล้วก็ Play สอง เนี่ย คือราคาเท่ากันก็เท่ากับเทียบกับ Odin สอง นะ ในในในเรทราคาเท่ากัน Odin สอง เนี่ย ก็ยัง ยังเล่นไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เอานี้แล้วกัน คือเล่นได้แค่พอเล่นน่ะ อ่า ก็เลยว่า ตัวผมเองมีลังเลนะ มีลังเลก็คือรอดูสิ้นเดือนอีกทีหนึ่งก็จะมี เอ่อ อาร์ โอ จี Xbox Ally นะ ที่จะเข้ามา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ที่อยากได้ก็อยากได้เป็นตัวไอสองจอนะ แต่ว่าคือดูแล้วแบบ รอดูก่อนแล้วกัน เพราะว่าตลาด PC Handheld ตอนนี้ก็ค่อนข้างเดือดนะ ค่อนข้างเดือดแล้วก็ แล้วก็ตอนเนี้ยคือทั้ง PC Handheld แล้วก็ที่เราใช้กันอยู่ประจำก็มีทั้ง ที่ที่ตอนนี้ผมเล่นอยู่สองแค่สองตัวนะ แล้วก็ที่ซื้อมาพวก เค ห้าหก เอ่อ อาร์ สามสิบหก เอช หรืออะไรต่างๆ อันนี้มันก็แค่ น้ำย่อย <laughs> อย่างนี้แล้วกัน แต่ถ้าถามว่าเล่นจริงๆอ่ะ พวกเนี้ยผมว่าโอเคนะ แล้วก็ เอ่อพวก power bank อีกตัวหนึ่งนะ วันนี้ผมก็นั่งเล่น นั่งเล่น อ่า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ Dragon Ball Dragon Ball อ่า บูโรนเทนไคชิหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ ของ พี สอง อ่ะ วันนี้ก็นั่งฝึกจอมันบูนะ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็เล่นแต่เกมเก่าเกม Day One ก็แทบจะไม่มีให้เล่นเลย คือถามว่าเกม Day One มีให้เล่นไหมมี อย่าง เอ่อ Day One ก็คือพวก เกมของพวก Steam พวกอะไรต่างๆอะนะ มันก็พอเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่คือประเด็นคือเราก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่ คือส่วนใหญ่ผมจะเล่นแต่เกมเก่า อีลูป ของผมอะนะ ก็ ถามว่า เล่นแต่เกมเก่าถามว่าเพียงพอไหมสำหรับเครื่องนี้ เพียงพอสำหรับเครื่องนี้เพียงพอไหม ก็เพียงพอเช่นกัน เพราะว่าเล่นได้แค่ พี สอง พี สาม แล้วก็ Nintendo Switch Nintendo Switch ก็เล่นได้เกือบหมดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมไปอัด Nintendo Switch ให้ดูนะ ว่ามันเล่นได้จริง เดี๋ยวจะมาบอกว่า เอ้ย มันเล่นได้ไงนะอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมก็เล่นได้ประมาณเนี้ย ก็ถือว่าโอเคกับราคาแค่เครื่องนี้ผมได้มาที่เคยพูดไปก็หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยบาท เมื่อประมาณครึ่งปีละ เกือบครึ่งปีละ ส่วนไอ้เครื่องเนี้ยก็ได้มาตอนแรกได้มาสิบหมื่นห้าร้อยแล้วก็ไปแปลงไอ้นั่นมาใช่ไหมแล้วก็ขายทิ้งไป เครื่องนี้ผมได้มาใหม่อยู่ได้มาแค่เจ็ดพันห้าเองเจ็ดพันห้าคือถ้าเราไปซื้อโอดินสองอ่ะแม่งยังเล่นได้ไม่เท่าเครื่องนี้เลยนะอ่าอันนี้แค่พูดในมุมของผมนะกับเปรียบเทียบกับ Android ในราคาเรทเท่ากัน ซึ่ง สำหรับตัวผมอะถือว่าคุ้ม แต่คนอื่นผมไม่แน่ใจว่าคุ้มหรือเปล่านะสำหรับ PC Handheld แต่ว่า PC Handheld ก็มีออกมาเรื่อยๆต่ออย่างตัวนี้ก็คือ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ แล้วมันก็มี แปดแปดสี่ศูนย์ แปดแปดสี่ศูนย์ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ของผมเป็น แซด วัน Extreme แล้วมันก็จะมีตัวใหม่ล่าสุดที่จะออกมาเป็น แซด ทู Extreme นะ แซด ทู Extreme ก็ถือว่าไวไหมมันก็ไวนะ มันก็แรงนะ แต่ว่า เราเอาเท่าที่เราเล่นดีกว่านะ อย่าง เอ่อ Legion Go S ขนาด แปด นิ้ว สเปคมันจะอ่อนกว่าตัวนี้หน่อย แต่ว่า ก็อยู่ที่ว่าเราชอบหรือเปล่า เราชอบแล้วก็จัดแค่นั้นเอง คือมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ อืม ประมาณนี้ โอเค สวัสดี ไปละ บ๊ายบาย